สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Gameconlover ครับ วันนี้ Channel Gameconlover ครับ พาทุกๆคนกลับมาอยู่กับโปรแกรม Microsoft Access กันอีกครั้งหนึ่งครับ และในวันนี้ครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการสร้างแบบฟอร์มระบบการจองนะครับ ในวันนี้ครับเราพูดถึงการจองด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจองเพื่อใช้รถครับภายในบริษัท และการจองห้องประชุมนะครับเพื่อใช้งานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดในส่วนของการสร้างตาราง แล้วก็การออกแบบข้อมูลเบื้องต้นกันนะครับ คอยติดตามชมกันครับ กับวันนี้ครับระบบการจองและ Channel Gameconlover ครับ ครับ และก็มาพูดถึงโจทย์ในวันนี้กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ในระบบการจองครับ เราก็จะมีคำถามมากมายนะครับว่าสิ่งที่เราจองนั้นจองอะไรนะครับ ใครเป็นผู้จองนะครับ จองวันไหนนะครับ และเวลาในการจองจองตอนไหนถึงวันไหนนะครับ เพื่อไปทำอะไร แล้วก็การจองที่เราจองไปแล้วนั้นสามารถยกเลิกได้หรือไม่นะครับ และนี่ครับคือโจทย์ที่เราจะลองมาออกแบบในวันนี้กัน เดี๋ยวคอยติดตามชมกันในช่วงต่อไปครับ ครับ และมาพูดกันถึงส่วนแรกครับ จองอะไรนะครับ ใน Table Booking Item ครับ จะเป็น item ต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้สำหรับในการสร้างตารางจัดเก็บข้อมูล ในส่วนของการจองว่าไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมหรือว่าเป็นรถนะครับ จะมีรถกี่คัน มีห้องประชุมขนาดไซส์เท่าไหร่ มีอะไรในห้องบ้างนะครับ เราจะใช้ตาราง Table Booking Item ตัวนี้ครับ เป็นตัวเก็บข้อมูลนะครับสำหรับ Table Booking Item ครับ ประกอบด้วยส่วนต่างๆนะครับ ตามตารางตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ITBK Item ครับ BK คือเราก็ใช้คำว่า Booking นะครับ เป็น Auto Number Code BK ครับ ก็จะเป็นรหัสของห้องหรือว่ารหัสของรถ หรือว่ารหัสของ item นั้นๆนะครับ Name นะครับ Name BK Item ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นยี่ห้อรถเลขทะเบียนนะครับ ขนาดห้องชื่อห้องประชุมนะครับ สถานะครับ สามารถใช้งานได้อย่างปกติไหมสถานะห้องประชุมห้องว่างไหมหรือปรับปรุงแก้ไขซ่อมบำรุงหรือว่าทำความสะอาดอยู่นะครับ เราก็จะมาใช้เป็นสถานะตัวนี้ในการระบุของสถานะนะครับ item นั้นๆนะครับ detail 1 2 3 4 ครับ ในส่วนนี้ครับเราใส่ไว้นะครับ ในกรณีที่อาจจะมี item บางประเภทที่จะต้องมีข้อมูลเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอาจจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพขนาดเท่าไหร่นะครับ เติมน้ำมันอะไร หรือว่าขนาดห้องประชุมมีทีวีไหมมีมอนิเตอร์ไหมมีชุดไมโครโฟนหรือเครื่องเสียงไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนรายละเอียดแยกนะครับ ในส่วนของ item แต่ละตัวแต่ละชนิดแต่ละประเภทนะครับ remark ครับ remark ในส่วนนี้ครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราอาจจะใส่ไว้นะครับ และนี่คือตารางแรกครับ เดี๋ยวเราจะนำตารางแรก Table Booking Item ไปออกแบบ ตารางและแบบฟอร์มกันครับและในตารางที่ 1 ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาออกแบบตาราง Table Booking Item กัน นะครับ ใน Table Booking Item ครับ การตั้งค่าก็มีดังนี้ครับ ID BK Item ครับเป็น Auto Number นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่รันอัตโนมัตินะครับ Code BK Item ครับก็คือจะเป็นรหัส item ที่เราจะใช้ อันนี้ใช้เป็น Short Text นะครับ Name BK Item ก็เป็น Short Text เหมือนกัน ก็คือจะเป็นชื่อของ item ที่เราใช้งาน นะครับ Status BK Item ครับ สถานะการใช้งานครับ ใช้งานได้ หรือว่าใช้งานไม่ได้ หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อย่างเช่นรถอาจจะมีการ maintenance อยู่นะครับ ในส่วนนี้แอดมินก็จะมีหน้าที่แจ้งสถานะว่าสามารถเข้ามาใช้งานได้หรือไม่นะครับ Detail 1 2 3 4 ครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมของ item นั้นๆนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ครับเราก็จะทำไว้ให้กว้างๆ ในส่วนของรถเอง ในส่วนของห้องประชุมเองนะครับ ก็ให้เราใส่รายละเอียดเข้าไป นะครับ ส่วนเพิ่มเติมครับ อันนี้เราขออนุญาตเพิ่มเติมเข้ามาอีก 2 คอลัมน์นะครับ ก็คือเป็น image 1 และ image 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปประกอบของรถของห้องประชุม หรือว่าถ้า ผู้ใช้ต้องการเพิ่มเติมรายละเอียดของรูปเข้าไปเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ในส่วนนี้นะครับ และ remark ครับก็คือหมายเหตุเพิ่มเติมครับ เราเซฟและบันทึกไว้นะครับ เราก็จะมี table booking item นะครับ อันนี้เราใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ มีรถ 2 คัน นะครับ มีห้องประชุม 2 ขนาด เราใส่รูปไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตาราง table booking item นะครับ ไปออกแบบแบบฟอร์ม ลองดูว่าแบบฟอร์มที่เราออกแบบควรออกแบบลักษณะไหนใช้งานอย่างไรนะครับ และในส่วนของตัว table booking item นะครับ ในการใช้นะครับน่าจะอยู่ในส่วนของแอดมิน นะครับ ในการเพิ่ม นะครับ หรือแก้ไขข้อมูล ของ item ของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ไว้ในส่วนของเมนูของแอดมินครับ เดี๋ยวมาดูการสร้างแบบฟอร์มกันครับครับ เมื่อเราสร้าง Table Booking Item เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา Table Booking Item ตัวนี้นะครับไปออกแบบ นะครับแบบฟอร์มกัน นะครับ เราจะไปที่ Create นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของฟอร์มครับ เลือกที่ More Form นะครับ เราจะใช้ตัว Split Form ครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ในส่วนที่เป็นรายละเอียด และในส่วนที่เป็นแบบฟอร์มสำหรับการเพิ่มนะครับ เราใช้ที่ Split Form นะครับ กด Split Form เลยครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ ตัวฟอร์มแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วน นะครับ ก็คือส่วนที่เป็น รายละเอียดด้านล่างนะครับจำนวน และในส่วนของส่วนที่เป็น detail นะครับของรายการนั้นๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆให้ นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตารางนี้นะครับ เป็นตารางในการแก้ไขและปรับปรุงข้อมูลหรือว่าเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาออกแบบไปพร้อม ๆ กันครับครับ และสำหรับฟอร์มนี้ครับ เราตั้งชื่อว่า FR Booking Item นะครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์มที่ใช้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเพิ่มรายการ item ต่างๆ เราก็จะใส่ในส่วนของ Profile User ไว้ด้านบนด้วยเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไว้ในส่วนของทุกๆเพจนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจัดกัน ครับ และนี่ครับก็จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นแบบฟอร์ม Table Booking Item นะครับ เราก็จะเพิ่ม item ต่างๆ เข้าไปในแบบฟอร์มของเราได้นะครับ เสร็จแล้วครับ ในส่วนหลังจากนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ผู้ใช้นะครับลองปรับแต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของฟอร์มถัดไปกันครับ ครับ และก็มาถึงในส่วนของ Table ตัวที่ 2 ครับ ซึ่ง Table ตัวที่ 2 นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวตอบคำถามในโจทย์ของเราครับ ว่าใครเป็นผู้จอง จองวันไหน เริ่มจองเวลาเท่าไหร่ ถึงเวลาเท่าไหร่นะครับ และในการจองนั้นเพื่อใช้ประโยชน์ในการทำอะไร หรือมีรายละเอียดในการใช้งานอย่างไรบ้าง และสุดท้ายนะครับ เมื่อใช้เสร็จนะครับ จะคืนห้องอย่างไร คืนรถอย่างไร และสถานะการยกเลิกนะครับ เราจะใช้ตาราง Table Booking Data ตัวนี้ครับ เป็นในส่วนของการตอบโจทย์ที่เราตั้งคำถามไว้ครับ ครับ และ field ที่ประกอบอยู่ใน Table Booking Data ครับ ID BK Data ก็เลข ID นะครับ เลขลำดับของรายการนะครับ Date BK Data ครับ ในส่วนนี้คือวันที่ที่เราจะจองเพื่อใช้งาน Item ครับ ก็คือ item ที่เราเลือกจองเพื่อใช้งาน User นะครับ BK Data ก็คือผู้ที่จอง Time STBK ครับ เวลาที่เริ่มใช้งาน เวลาที่เริ่มจอง Time FNBK ครับ เวลาที่จะใช้เสร็จใช้ถึงเมื่อไหร่ นะครับ ถัดมาครับ DESC Description BK Data นะครับ ก็คือในส่วนของรายละเอียดที่ใช้งานนะครับ Remark นะครับก็หมายเหตุ สถานะครับ สถานะการใช้งาน นะครับ และอันสุดท้ายครับ CLS BK Data ครับ ก็คือใช้เสร็จปิดระบบการใช้งานปิดระบบการจองนะครับ หรือว่าใช้เสร็จแล้วเราก็จะมาปิดในส่วนนี้ครับ และเดี๋ยวเราจะนำตารางนี้ไปออกแบบแบบฟอร์มกันครับครับ และตารางในส่วนนี้ครับ Table Booking Data ครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ID BK Data ครับ ใช้เป็น Auto Number นะครับ Date BK Data นะครับ เราใช้เป็น Date Time นะครับ ส่วนช่วงเวลาครับ ในส่วนของ Format เราให้เป็น Short Date นะครับ Item นะครับ Item ก็คือตัวที่เราจะเลือกใช้เลือกจอง นะครับ User BK Data ก็เป็น Short Text เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็จะสแตมป์ตามผู้ที่ Login เข้ามานะครับ Time STBK Data ครับ ใช้เป็น Date Time นะครับ ส่วน Format ครับ ก็ใช้เป็น Short Time นะครับ Time FNBK Data ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาใช้เป็น Short Time เหมือนกัน รายละเอียดนะครับ หมายเหตุ สถานะ นะครับ และก็ FNCLSBK Data อันนี้เราให้เป็น yes no default value ให้เป็น no ไว้ก่อนนะครับ ก็คือยังใช้ไม่เสร็จเราก็จะ stamp เป็น no ไว้ กดบันทึกครับ อย่าลืมนะครับ เซฟชื่อ table booking data ครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกัน นะครับ ก็จะประกอบด้วย field ต่างๆนะครับ ตามที่เลือก นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะนำตารางนี้ไปออกแบบแบบฟอร์มกัน เริ่มต้นที่ create ครับ ไปที่ฟอร์ม นะครับ ส่วนนี้ครับเราจะให้เลือกเป็น ตัวไหนดี เป็นฟอร์มธรรมดานะครับ แบบฟอร์มตัวนี้นะครับ ใช้เป็นฟอร์มธรรมดาเลยนะครับ ถ้าเข้าที่ create เราก็เลือกที่ฟอร์มเลย จะออกมาเป็น format form ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราเซฟไว้ก่อน นะครับ เราตั้งชื่อว่า FR ครับ Booking Data เราเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่ Design View ครับ ในส่วนหัวของฟอร์มครับ สิ่งแรกเลยนะครับในการ จองห้องนะครับ ก็คือใครจองนะครับ ทันทีที่ Login เข้ามานะครับ เมนูการจองจะอยู่ในทุกๆเลเวล นะครับ ผู้ใช้ทุกๆคนสามารถเข้าใช้งานได้ นะครับ เราก็จะเข้าไปที่เมนูหนึ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวเรา รวบรัดตัดตอนนะครับ ขออนุญาต Copy นะครับ ในส่วนของ โปรไฟล์ของ User มาไว้ในที่นี้เลย นะครับ เราก็จัดนิดนึง นะครับ เราจะได้ในส่วนของ User ทันทีที่ผู้ใช้ Login แล้วก็เลือกเข้ามาในเมนูของ Table Booking Data นะครับ ทีนี้ทำยังไงให้ ID ของผู้ใช้เข้ามาอยู่ใน Table Booking Data นะครับ Temp var vname ครับ เอามาใส่ในส่วนของ User BK Data ก่อน นะครับ Default Value ครับ เข้าไปในส่วนของ Default Value นะครับ ก็จะเป็น temp var vname นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูผลลัพธ์นิดนึง โอเค เมื่อกี้เราเปิดตารางนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อน นะครับกลับมาอีกทีนึง โอเคครับ เข้าไปที่ view นะครับ จะเห็นว่า cd 001นะครับ เป็น user ที่จะทำการเลือก นะครับ ในส่วนของผู้ที่จอง นะครับ อันนี้เราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจัดแบบฟอร์มอีกสักนิดนึงนะครับ ให้พร้อมที่จะใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจัดไปพร้อมๆกันครับ ก็มาเริ่มปรับแต่งและจัดฟอร์มตัวนี้กันสักนิดนึงก่อนครับ โอเคครับ เราก็จะจัดไว้เป็นลักษณะนี้ในส่วนของการจอง เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาของส่วนที่เราจองไว้กันก่อน นะครับ ว่าประกอบด้วยส่วนไหนสำคัญอย่างไรบ้าง นะครับ ในส่วนของเลขที่การจองครับ อันนี้เป็น auto number นะครับ เราก็จะจัดแท็บให้ไปเริ่มในส่วนของแท็บวันที่จองเลย นะครับ ส่วนผู้จองครับจะถูกสแตมป์ ชื่อหรือว่า ID หรือว่าโค้ดอัตโนมัติ นะครับ ก็ตามชื่อผู้ที่ Login เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูยังส่วนเมนูประกอบต่างๆ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันที่จองนะครับ ก็สามารถเลือกวันที่ได้ เวลาที่จอง นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดให้มันพอดีนิดนึง นะครับ จองเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่นะครับ Item Booking ครับ อันนี้นะครับเราทำเป็น Combo Box มา เดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัวเลือกไว้นะครับ ผู้ใช้สามารถเลือก ที่จะจอง item ต่างๆ ได้จากรายการตัวนี้ครับ รายละเอียดการจองนะครับ หมายเหตุและสถานะการจอง เดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มเติมครับ เซฟไว้ก่อน ครับ และในส่วนของ Item Booking ครับ เดี๋ยวเราลองไปใส่ข้อมูล ของ Item Booking กันนิดนึงนะครับ เข้าไปที่ Data นะครับ ในส่วนของ Row Source ครับ Row Source Type นี่นะครับ เราเลือกเป็น Table Query ครับ เดี๋ยวเรา เลือกข้อมูลเข้ามาเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Table Booking Item ครับ กด Close ครับ ส่วนที่เราเลือกนะครับ อาจจะเอาเป็นโค้ดหรือเอาเป็นชื่อมาก็ได้ นะครับ เราใส่เป็นโค้ดมาก่อนนะครับ แล้วเลือก name มาด้วย นะครับ แล้วก็อาจจะใส่ detail ที่ 1 มานะครับ กดปิดครับ ตอบ yes นะครับ เดี๋ยวเราในส่วนของคอลัมน์เขาครับ เราเลือกมา 3 คอลัมน์เมื่อกี้นี้ นะครับ เราเลือก คอลัมน์ width ครับ 2 นะครับ cm แล้วก็ semicolon นะครับ 2 cm แล้วก็ semicolon อีก 1 ตัว แล้วก็ 2 cm โอเคครับ ลองมาดูผลลัพธ์ในส่วนของ Item Booking ครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราต้องการ นะครับ เดี๋ยวเราปรับความกว้างของ คอลัมน์ Combo Box นิดนึง เราก็จะมีตัวเลือกมาเรียบร้อยนะครับ 2 ส่วน นะครับ ถ้าเราเลือกก็จะเป็นเลขที่ ID ของ Booking ID Booking Item นะครับ เราก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้ นะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ครับ ผู้ใช้ลองจัดดู นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในการเปิดเข้ามาเมนูตัวนี้กันนิดนึง นะครับ ตอนนี้ครับเมนูหลักๆที่เราใช้จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือเมนูในส่วนของ User เมนู Power และเมนู 1 นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งค่าเมนูกันที่ตัวนี้ครับ ครับที่เมนูที่ 3 ครับ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ค่าเพื่อเปิดเมนู เราใช้คำว่า Booking นะครับ เมนู 3 เมนู Booking ครับ เข้าไปที่ On Click ครับ ในส่วนของ Open Form นะครับ เราก็จะเลือกที่ Form Booking Data ในส่วนของ Run SQL เดี๋ยวเรา copy มาแล้ว นะครับ โอเค Booking Item เราไม่เอานะครับเมื่อกี้เรา Copy มาแล้วนะครับ เราใช้เป็น Text 44 เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ Text นะครับ ก็คือ Booking Data นะครับเก็บเวลาและเก็บ IP เรียบร้อยนะครับ กด Save ครับ ลองมาทดสอบก่อนนะครับ Booking โอเคนะครับ มาที่เมนู Booking เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะเอาเมนูที่เราตั้งค่านะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนี่อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Run SQL ครับ เป็นการเก็บ log นะครับ และเมื่อเก็บ log เสร็จเรียบร้อย เราจะเปิด Booking Data ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรา Copy เมนูตัวนี้ไปไว้ยังเมนูของส่วนงานต่างๆนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ Power User นะครับจำได้ไหมครับ Power User เราเคยสร้างฟอร์มไว้แล้วนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นแท็บเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอวางBooking ตัวนี้ไว้ก่อนเป็นเมนูใช้งานนะครับ อันนี้ให้เป็น 01 นะครับ เมนู Booking โอเคครับ เดี๋ยวเรา Copy ไว้ เราปิดไปนะครับ ตอบ yes ครับ ส่วนที่ 2 ถัดมาครับ เราจะไปในส่วนของ User ครับ เราวางในส่วนของ User เลย เพียงเท่านี้ครับ ครับ เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับในการ Login เพื่อเข้ามาใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราปิดหมดเลยแล้วกันนะครับ ในช่วงนี้เราจะทดสอบกับ Power User ก่อนนะครับ ใครเป็น Power User บ้างนะครับ เราเข้า Login เลยครับ คุณเงาะแล้วกันนะครับ คุณเงาะเป็น Power อยู่นะครับ เราก็ใส่ Password ไป กด Login ครับ ยินดีต้อนรับนะครับมาแล้วนะครับ ก็จะเจอเมนู Booking นะครับ เราก็จะเข้าไปใช้งานนะครับ มีการเก็บข้อมูลต่างๆ ตรงนี้มาครับ และเมื่อเราได้เมนูในการเลือกนะครับ พร้อมที่จะเข้าไปใช้งานอย่างเมนู Booking แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ จะเห็นว่าในตอนนี้ครับเมนู Booking จะอยู่ใน Record ที่ถูกบันทึกไว้นะครับ เราจะไปตั้งค่าที่ปุ่ม Open Form นะครับ ให้เป็น Add New Record นะครับ เพื่อที่เมื่อเราเข้ามาแล้ว เราจะเป็นการสร้าง Record ใหม่นะครับ และจะมาตรวจสอบในส่วนของการจองของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราปิดเมนู Table Booking ก่อนนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าครับ เมนู Booking ครับ On click นะครับ ในส่วนของ Open Form ครับนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะต้องการตั้งค่าให้เป็น Add New Record ใหม่นะครับ เราจะเลือกที่คำว่า Add จาก Data Mode นะครับ ก็คือให้เพิ่ม Record ใหม่เข้ามากด Save ครับ แล้วก็กดที่เมนูหลักก็เหมือนกัน นะครับ เราเข้าไปที่เมนูหลักเหมือนกัน นะครับ ในส่วนของ Booking ครับแอดมินก็จองห้องใช้งานได้นะครับ Data Mode ของ Open ครับ เลือกที่ Add นะครับ กด Close ไป อันนี้กดปิดได้เลยนะครับ ตอบ Yes แล้วก็เมนูของ User ครับ เราก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ไปที่ Data Mode เลือก Add เหมือนกัน นะครับ กด Save และปิดครับ User แล้วก็ปิดไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดู ตอนนี้นะครับผู้ใช้ในส่วนของ Power User หรือว่า User ทั่วไปเข้ามา เราจะกดเข้าไปที่เมนู Booking ครับ จะเห็นว่าตอนนี้เป็น New Record ใหม่แล้วนะครับ พร้อมที่จะบันทึกข้อมูลการจอง นะครับ ในส่วนนี้ครับเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลการจอง โจทย์ในวันนี้เราได้ครบแล้ว นะครับ ในตอนถัดไปครับ เราจะมาดูโจทย์ใหม่ๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจอง นะครับ เราจะเกริ่นไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ 1 ในช่วงเวลาที่เราเข้ามาจองมีคนจองอยู่แล้วหรือไม่ ห้องที่เราต้องการจะจองหรือรถที่เราต้องการจอง ว่างเมื่อไหร่ วันไหนบ้าง นะครับ มีใครเข้ามาใช้บ้าง นะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์สำหรับตอนต่อไป นะครับ ในตอนนี้ครับ เดี๋ยวลองให้ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ลองกลับไปออกแบบนะครับ ในส่วนของระบบการจองที่เป็นของเราเองก่อนนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ กับ Channel Gameconlover และระบบการจองครับ สวัสดีครับ